Chevrolet Sonic Car Android.
สวัสดีครับวันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับท่านกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องจอ Android นะครับวันนี้ลูกค้านำรถตัว Chevrolet นะครับ Sonic รุ่นนี้นะฮะมาใส่เป็นตัวจอ Android นะครับเราก็มาดูกันว่า อุปกรณ์ที่เขาใช้แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดมากับรถเป็นยังไงบ้างติดตามผมมานะครับสำหรับในรถ Chevrolet Sonic นะครับก็เป็นรถรุ่นที่มีความยอดนิยมมากๆเปิดประตูรถเข้ามาปั๊บนะครับในจอด้านหน้ารถก็มีให้เลือก2แบบแบบที่เป็นจอ2ดินแล้วก็เป็นวิทยุแบบที่ MP3 เล่นแผ่นได้นะครับ เมื่อเราถอดวิทยุมาแล้วเนี่ยนะฮะก็จะแบ่งเป็นส่วนของจอกับส่วนของตัวเฟรมนะฮะ ช่างของเราก็จะทำการเชื่อมต่อโดยใช้สายสำเร็จรูปนะครับพร้อมอุปกรณ์ CAN bus นะฮะเชื่อมต่อเข้าไป เรามาตั้งค่า CAN bus นะครับให้เหมาะสมกับตัวจอ Android เมื่อจัดการเข้าไปนะครับก็จะมีการตั้งค่า CAN bus แบบเป็นพิเศษขึ้นมานะครับ หลังจากตั้งค่า CAN bus เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมื่อใส่จอประกอบจอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นโลโก้ Chevrolet แบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อเวลาเปิดประตูบันไดบานหนึ่งก็จะขึ้นว่าโชว์ประตู ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาดูหน้าคอนโซลนะครับเฟรมสีเข้ากับตัวคอนโซลรถทุกอย่างเลยนะครับ หน้าสัมผัสก็ถือว่าดีนะครับกดไอคอนนะครับแล้วก็กดเลื่อนดู นะฮะลงแอปพลิเคชันต่างๆได้มี Play Store ด้วยนะครับเราเปิด YouTube ดูนะฮะ ใน YouTube เนี่ยก็จะสามารถดูแบบที่เป็น YouTube แบบพรีเมียมก็ได้นะครับ sign in บัญชีเข้าไปหรือว่าจะดูเป็นฟรี YouTube ก็ได้ ก็ดีนะฮะถือว่าสะดวกสบายทีเดียวนะครับแล้วก็มาเลื่อนดูนะครับมาเลือกระบบนำทางโดยใช้ Google Map นะฮะ ใน Google Map เราสามารถ search ได้ทั้งการคีย์ข้อมูลนะครับถึงแหล่งที่จะไปนะครับหรือกด search ด้วยคำพูดก็ได้นะครับสะดวกสบาย ถือว่ามีหน้าสัมผัสที่เร็วนะครับ คิดว่าน่าจะประทับใจสำหรับท่านลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปใช้นะครับเรามาดู 2 หน้าจอพร้อมกันครับใน 2 หน้าจอก็สามารถเปิด Google Map ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแบบ 2 หน้าจอเรียกว่า Multi Window นะครับ เรามาดู Google Map แบบเต็มจอกันดูนะครับก็เคลียร์มาทางด้านซ้ายมือหน้าจอของ Google Map ก็จะขยายขึ้นมาแบบเต็มหน้าจอแบบนี้ครับ ในชุดก็ยังแถมกล้องบันทึกหน้ารถซึ่งลิงก์กับจอ Android เข้าไปบอก Latitude Longitude บอกข้อมูลบันทึกที่ดีนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บเรามีกล้องถอยหลังแถมมาให้ด้วยก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับภาพชัดคมชัดน่าใช้ทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ดูรายการไปแล้วนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของสเปคจอ Android ซึ่งบริษัทของเราก็มีสเปคจอ Android ให้เลือกนะครับมากกว่า 10 รุ่นทีเดียวนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่ประเภทที่เป็น RAM 2 ROM 32 นะครับจนถึง RAM 6 ROM 64 นะครับหรือว่าเป็น RAM 8 ROM 256 นะครับรวมทั้ง CPU ก็จะเป็นตั้งแต่ARM V7 นะครับซึ่งเป็นตัวที่มีความแรงในระดับย่อมๆนะครับจนถึง รุ่นใหญ่ที่เป็น CPU แบบ 2 ชุดนะครับก็เป็นรุ่น ARM Cortex นะครับทั้ง 2 เรียงตามลำดับความแรงนะครับแล้วก็ความเร็วแล้วก็สเปคนะครับแรงการสัมผัสหน้าจอรวมทั้งมีระบบ AppleCarplay AndroidAuto หรือว่าเป็นระบบ Wi-Fi หรือว่าใส่ซิมได้ในตัวก็สามารถจะเลือกแบบได้นะครับและก็สำหรับท่านที่สนใจกับเรื่องจอ Android ตรงรุ่นนะครับ Chevrolet Sonic นะครับสามารถโทรมาหาเราได้ที่ 02 932 3485 ครับ 0845243 ครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ www.carpromarket.com นะครับมาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pne นะครับสอบถามรายละเอียดนะครับเข้ามาที่ P1 ลาดพร้าว 87 หรือติดต่อไปที่ P1 ทั้ง 15 สาขาทั่วประเทศไทยได้สำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนสำหรับตัวจอ Android ตรงรุ่นติดกับ Chevrolet Sonic รุ่นนี้ครับบ๊ายบายฮะ
Here we go.